จังแต่ยามแลงมันก็บ่มีน้ำทุกคนเลย เลยน้ำไหลน้อย สบายดีทุกคนสบายดีแล้วก็สวัสดีตอนเที่ยงๆมื้อนี้ก็มาพบมาพอกับช่องดาบ้านนาคือเก่าทุกคน คือดาก็บ่ได้ลงคลิปได้หลายมื้อเลยเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าดาคาเวทุกคน มื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมื้อที่ต้องไปอัน เฮ็ดเวทุกคนเลยแต่ว่าไปอันเช้ามันต้นซื่อๆเนาะอัน ไปจักหน้อยทุกคนเออเดี๋ยวดาสิพาทุกคนไปหาลอลินเลยเนาะทุกคนเนาะไปไปกันเลยทุกคน ให้ทุกคนดักกลับมาฮอดไฮละดาน จอดรถไว้นี่แหละทุกคนไปไปไฮแม่ดาก็เลยทุกคน ให้ทุกคนฮอดอันแบบตามันเลย ไฟก็ลุกเด้สงสัยลมแห้ง นี่ทุกคนดอกไม้ งามเด้ <laughs> ดากะคาร่นมันก็แล้วเรียบร้อยแล้วบานี้กะ เยอะเข้าแล้วทุกคนได้เวลาไปกินข้าวแล้วบานี้ดากะสิพาทุกคนไปหา เลาะลิ้นแล้วก็ไปหากินข้าวอยู่แคมป์ห้วยพู้นแหละทุกคนไปไปเบิ่งกันเลยทุกคน นี่ทุกคน ฮอตนงน้ำน้อยๆเนาะทุกคน น้ำห้วยทุกคนนะปลาซิวกันลอยลีลาลีลาอยู่ทุกคน เดี๋ยวมารอบหน้าดาจะเอาเบ็ดมาคุยเอาทุกคน ปลาซิวเข้าทั้งหมดเลยนะปลาซิวตัวใหญ่ นะทุกคนปลานะลายเด้ กล้องดามบุแจ้งทุกคน ถ้ากล้องแจ้งนี่ว่าคักนะ น้ำใสใส <laughs> นี่ทุกคนตอนนี้ได้อยู่อัน ปกไม้นี่ทุกคน ตอนนี้อยู่อัน กลางน้ำเลยทุกคน <laughs> จะมีย่านตกกับปนี้ทุกคน เดี๋ยวเบิ่งป่าทุกคนหลายเด้ ก็มีเท่าน้ำพร้อมเดี๋ยวดาสีซอนเบิ่งทุกคน มันสิกินได้บ่ น้ำปลาน้อยทุกคน พี่เรียกว่าน้ำใส เห็นแล้วเท่า เท่าบ่ทุกคน โอ้ เท่าทุกคน เย่ดาบ่ได้กลับบ้านมือเปล่าแล้วทุกคน มารอบนี้ดาก็ได้เท่ามือทุกคน แต่ว่าดาไปหากินข้าวก่อนทุกคน นะทุกคนเป็นเท่าอะไรทุกคน เท่าแบบนี้กินได้ทุกคน ดาอันนั้น ดีใจทุกคนบ่ได้กลับบ้านมือเปล่าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้สิมื้อแล้วดาจะมาเอาทุกคน ตอนนี้ดาไปหากินข้าวเทงก็ทุกคน ไป นี่ทุกคนฮอดอัน ห้วยดอนดาอัน สิมากินข้าวแล้วทุกคนห้วยเนี่ยดาเคยมาแล้วทุกคนมาจีสานกับแม่ถ้าทุกคนเคยเบิ่งจะเห็นทุกคน ตอนช่วงยามฝนนะนับตกงามให้ได้ทุกคน อ่า ตอนช่วงยามฝนมันจะเป็นน้ำตกลงมาคักแต่เดี๋ยวนี้ยามแรงแล้วทุกคน มันก็เลยบ่งามไปเลย จะมีน้ำไหล ปลาเตยก็เป็นมะแล้วทุกคน ไม่ได้สิเฮ้อทุกคนเบิ่ง แต่บ่ฮู้ว่าดากินได้บ่ทุกคน มาแล้วนะ คืออัน คนป่วย คนเป็นเรียกว่าข้อข้อกินเลือดทุกคน ข้อกินเลือดนี่เขาเอาอันนี้แหละไปต้มกินนะแต่ว่าถ้ากินสดๆนี่น่าจะกินไม่ได้ทุกคนมันคันข้อ ทุกคน เฮานี่ก็เป็นถ้ำน้อยๆทุกคน หลุมหลายคนอยู่ได้ คือแบบสงยามฝนนะ อันตรายทุกคนเฮามานะคันผู้เราตกลงนี่ย่านนั้นบ่ได้ทุกคนเลย จะขึ้นบ่ได้นะ เฮาเนือทุกคน สงยามฝนนะงามทุกคนมันเป็น น้ำตกอ้าอ้าอ้าสีจังแต่ยามแรงมันก็บ่มีน้ำทุกคนเลย เลยน้ำไหลไม่มาก มันไปทางเทิงพุ่นกะจะมีดอกไม้ทุกคนดอกสีขาวๆ คนดักอาจจะนั่งกินข้าวอยู่หมองนี้แหละทุกคน เรากินดาก็มีข้าวแล้วก็มกมังแก้วทุกคน สิกินมกมังแก้วนึ่งข้าวทุกคนกับข้าวทุกคนเลย นี่ทุกคนแมงแก้วบายข้าว แบบ มาเลยทุกคนเนาะ ดากะทุกคนดากะกินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยแล้วก็ ดากะสิได้ไปเอาเท่าทุกคนเออแล้วก็สิได้มื้อทุกคนรอบนี้ดาบ่ได้พักบ่ได้นอนเด้อทุกคนเพราะว่าดามีเบะอยู่เฮิรนได้ทุกคนต้อง ฟ้าวกลับทุกคนเออเอาไว้รอบหน้าดาจังมาตั้งแคมป์นอนทุกคนเพราะว่าบรรยากาศนี่ก็คักทุกคนน้ำตกน้อยๆไหลทุกคนเออแล้วก็มีนกมี กาฮ้องหลายทุกคนทุกนี้ก็เห็นมันบินมาอยู่ เอาไว้โอกาสหน้าดาจังมานอนทุกคน ทุกคนน้องเท่านะดาซีลองลงไปเอาเบิ่งทุกคน เอามือลองเบิ่งทุกคนว่ามันแซ่บบ่บัดกินนะทุกคน หนาวไปลึก อันหนองแท้ๆนะเลิกได้ทุกคนด่าได้ย่างงนหินนี่ทุกคน ได้เย็บงนหิน เพราะว่าถ้าไปฮอดกลางหนองละ อันน้ำน่ะประมาณเทคเอวทุกคนมองงั้นนะแต่ว่าเท่างามดิ ฟ้าละตกทั้งคนทั้งโทรศัพท์สไตล์เลิศ เอ้ยหนาว โอ้โห เท่าทั้งหมดเลยทุกคน เดี๋ยวได้สิกิ้วเบิ่งเด้อ นะ งามดิทุกคนเพิ่งใส่เท่าใหม่ โอ้โหมันทุกคน ไม้มันเหมือนมันกิ้วก็ได้ นั่นนะทุกคน อืม ไปไฟก่อน นี่ทุกคนเท่าดากาพ่อเลยนี่ได้หลายแล้วทุกคนโชคดีมื้อนี้บ่ได้กลับบ้านมือเปล่าทุกคน บ่ได้กลับบ้านแบบตะกร้า <laughs> ขี้งอแล้วทุกคนว่ามือสิกินเลยนะ มีเท่าแล้วครับโอเคแล้วทุกคน ได้อาหารแรงวะ ดากาทุกคนดากามาแล้วแต่เอาเท่าเรียบร้อยแล้วก็ดากาสิกลับแล้วทุกคนบัดนี้เพราะว่า ฟ้ามือทุกคนเลยดาฟ้ามือหางโง่ทุกคนเลยช่วงนี้โง่เป็นป้าเปยลงเล็บอะนะทุกคน ดาก็เลยบ่ค่อยว่างช่วงนี้ทุกคนเลยหาไล่จับโง่แล้วกลางทงแล้วทุกคนเลย ทุกคนคลิปนี้ดาก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ในใดกับฝากทุกคนกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจคือซองดาบ้านนาได้เด้อทุกคนเด้อสบายดี